สวัสดีค่ะตรุษจีนแล้วปีนี้เราทำขนมเข่งอีกนะคะมือเครื่องปรุงมันก็มีข้าวเหนียวเนี่ย
เหนียว
แป้งข้าวเหนียวกาช้างสามเสียน
เออ ใช้ข้าวเหนียวหรือเพราะข้าวเหนียวที่กินกับส้มตำนะเดี๋ยว
กาอะไรยี่ห้ออะไรก็ได้ แป้งข้าวเหนียวนะคะแป้งข้าวเหนียวที่มันละเอียดแล้วเงี้ยแล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดง แล้วก็นี้น้ำตาลแดงที่เขากินกับเฉาก๊วยน้ำตาลอ้อยที่เขากินกับเฉาก๊วยแล้วเอามาเนี่ยมันครึ่งโลแบ่งมาครึ่งเพราะเราทำข้าวเหนียว1
น้ำตาลอ้อย
กิโลวันนี้นะ แบ่งน้ำตาลอ้อยนี่มา ครึ่งหนึ่ง2 ขีดครึ่ง เอามาใส่น้ำ
น้ำตาลอ้อยสองกินน้ำตาลอ้อยใครไม่รู้จักก็คือน้ำตาลที่เรากินกับเฉาก๊วย
เฉาก๊วยใส่น้ำพอประมาณนะแล้วก็ตั้งไฟให้มันไม่ต้องให้เดือดนะพอร้อนๆแล้วคนคนคนให้น้ำตาลนี่ละลายแล้วก็เอาขึ้นมาตั้งไว้ได้แล้ว แล้วก็ใช้น้ำ
ตอนคนกับน้ำใช้น้ำตาลอ้อยเท่าไหร่
เอานี้น้ำตาลอ้อยนี่ประมาณ2 ขีดครึ่ง แล้วน้ำตาลนี่เอาประมาณสัก7 ขีด ถ้าโลได้มันจะหวานไปนะลดน้ำตาลนี่เหลือ7 ขีด น้ำตาลทรายนี่ที่ตั้งมาเพราะว่าเราตั้งกับน้ำอุ่นอุ่นไม่ได้เดือดนะไม่ต้องเดือดไม่ต้องเคี่ยวให้เป็นใบไม่ต้องการให้น้ำตาลนี่ละลายอย่างเดียว ให้น้ำตาลละลายเพราะว่ามันถ้ามันร้อนจัดเรามานวดแป้งนวดไม่ได้อีก แล้วก็นี้ที่เรามา ใส่น้ำตาล น้ำตาลทรายผสมลงไป ใช้น้ำตาลนี่7 ขีดนะคะ เราก็คนด้วยน้ำตาลนี้ที่เราไปต้มมาเมื่อกี้ นี่เอาทำวิธีนี้ให้ดูให้ง่ายขึ้นนะ ไม่ยาก น้ำนี่เราใส่พอประมาณนะ ใส่ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่พอท่วมกับที่เราเทน้ำตาลลงไปใส่น้ำประมาณสัก ขวดน้ำเล็กๆอ่ะขวด น้ำกินอ่ะ แล้วไปต้มให้มันน้ำตาลนี่ละลายแล้วก็มาเทน้ำตาลนี่ปนลงไป ทีนี้เราก็เอาแล้วเอาแป้งนะ แป้งนี่1 กิโล แป้งข้าวเหนียวนะคะขนมเข่งนี่ทำได้แป้งข้าวเหนียวขนมเข่งนี่ง่ายที่สุดนะ แต่ไปซื้อเขาซื้อไม่ลงจริง ปีนี้ก็ขายแพงมากเพราะข้าวเหนียวนี่โลนึงถุงอย่างเนี้ย42 บาท มันขึ้นข้าวเหนียวนี่ขึ้นมาก่อน35ปีนี้มา42ก็ขึ้นไปตามรูปแบบขนมเข่งขึ้นหมดโลละ200ปีนี้ นี่มือล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องใช้มือนวด
เดี๋ยวค่อยเติมน้ำไปใช่ไหม
ค่อยเติมน้ำ นวดให้แป้งเป็นเนื้อเดียวกัน ค่อยๆเติมน้ำอีก ขนมเข่งง่ายที่สุดนะ ขนมต้นใต้ก็คล้ายๆกันนะภูเก็ตเราเรียกดิขนมต้นใต้ต้นใต้มันก็ผสมคล้ายๆกัน
มันกินเหมือนกันหมด
แต่บางคนก็ทำสีขาวนะคนกรุงเทพก็ทำสีขาวก็มีขนมเข่ง แต่นี่เราต้องการเอาสีมันให้สวยให้สีมันสวย
ขนมเข่งภาคใต้สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
ภาคกลางสีขาว
สีขาวก็
แล้วก็ไปจุดแดงใช่ไหม
จุดแดงก็แต้มไฝให้อีก จุดสีขาวมีไฝแดงด้วยนะ ขนมเข่งของภาคกลาง ของภูเก็ตไม่มีไฝ
ถ้าทำให้แดงเป็นแบบอังกู้ได้ไหม
มันไม่ใช่เข่งหรอ มันได้ตำรวจไม่จับอะ กิน
แต่เราอยากทำไงเราบอกว่าเราอยากทำแบบนี้มีอะไรไหม
ก็นึ่งมาเป็นถ้วยๆเลยนะ
เออ
ก็ดีเหมือนกันใช่ไหมว่า
นะมันจะเป็นเข้ากับตรุษจีนเลยนะแดงไม่ต้องไปติด
เอาไปไหว้พระ เอาไปไหว้พระ
ไหนๆก็ต้องติดกระดาษใช่ไหมนี่ไม่ต้องติดกระดาษเลยแดงแล้ว
มาไปไหว้พระ
ขนมเข่งบอกไม่ต้องติดกูกูแดงแล้ว
นี่ทำทีละโลนึ่งทีละโลไม่เหนื่อยสักเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำอีกสักโลละ ของจี้เพ็กทำทีละนิดๆมันไม่เหนื่อยอ่ะ
แล้วคนทักเข้ามาขอซื้อบอกทำไม่ไหวนะจี้เพ็ก
นี่เราต้องนวดให้เข้ากันนะ พอเริ่มนวดมันเริ่มเข้ากัน ให้แป้งมันแตกให้เป็นเนื้อเดียวกันให้หมดนะ ถ้าใส่ถุงนะขยำมันไม่แตกมันไม่ออกนะเราใส่ถุงมือนี่ เราไม่รู้ว่าแป้งมันแตกออกมาจากกันหรือยังแต่ต้องใส่เอามือล้วนๆอย่างเนี้ย ทำแล้วเทสดูขยำดู นะเห็นไหมตรงไหนที่มันยังไม่เนียนเราก็ได้บี้มัน ทำทีละกิโลนี่สบายสบายนะนึ่งแบบถึงนึ่งสึง แบบเดียวก็เสร็จ
เติมน้ำไปเรื่อยๆนะ
เติมให้มันเนียนขนาดมันย้ายข้นอย่างเกินไปอย่าให้เหลวเกินไปขนาดเนี้ยพอตักติดทัพพีอย่างเนี้ย
น้ำนี่เติมไปเติมมาได้สัก ขวดเล็กขวดหนึ่งขวดใหญ่ครึ่งขวดได้ไหม
ประมาณสิ้นสุดแล้วประมาณขวดนี้ได้
ขวดเล็ก2 ขวดได้ไหม
2 ขวด ประมาณ2 ขวดทั้งที่ต้มน้ำตาลมาแล้วนะ ต้มน้ำตาลมาขวดตรงนี้เมื่อกี้ แล้วเติมไปอีกขวดนึง
อันนี้เย็บอีกแบบหนึ่งนะ
เย็บกระทง
นี่ถ้าเป็นวงกลมก่อน
ตัดไปต่อให้เป็นกลมๆนะ
ประมาณถ้วยนะถ้วย
นั่นนะ
ใหญ่หน่อยนะถ้วยน้ำพริกใหญ่ๆ
เอาถ้วยน้ำใหญ่ไปนั้นนะ เราจับริมอย่างนี้นะเย็บ ถ้ากัดไม่กัดไม่ได้มันจะแตกนะจำเป็นต้องใช้คลิป
ไม้กัดแม็กก็ได้นะไม่เป็นไรหรอก
ไม่ก็ได้เนี่ยเอาให้มันตรงนี้ก่อน
ซ้าย ตรงข้ามกันให้ตรงกันก่อน
ได้ตรงกัน แล้วแต่เราจะให้อันเล็ก เราก็ทำวงให้เล็กกว่านี้นะ วงเท่าถ้วยนี้ก็ได้
นี่เย็บสี่มุมนะง่ายๆ
วงเท่าถ้วยนี้ก็ได้แต่จะวงเล็กก็ใหญ่ก็ใหญ่กว่าถ้วยนี้นิดนึง อันนี้มันใหญ่กว่าปากถ้วยนิดนึง
อันนี้แบบนี้สำหรับคนที่ไม่ต้องทำกินกระป๋องนะแต่เป็นกระป๋องนะมันจะสวยนะ
เป็นกระป๋องมันสวยแต่ว่านึ่งช้าหน่อยนะ เพราะว่ามันกระป๋องมันนั่นอยู่ ได้สี่มุม
นี่ก็เป็น ก็สวยนะ
เดี๋ยวไปกรรไกรมาตัดเล็มนิดหนึ่งถ้ามันจะสวยขึ้นกว่านี้ นี่ พอเล็มปากนิดๆมันสวยเลย ถ้าเราจะเอาแป้งใส่เราต้องทามันอย่างเนี้ย ทาน้ำมัน แต่ว่าถ้านึ่งกับกระทงนี่ไวกว่านะ30 นาทีจริงๆไอ้นู่นไปเยอะกว่า
อันนู้นมันกระป๋อง
กระป๋อง แล้วพอดีเตาแก๊สของยี่เพ็กอยู่ข้างนอกบ้านลมมันตีมันช้าไปหน่อยเมื่อกี้45 นาทีนู่นอันนี้ท่านี้30 นาทีเป๊ะเลยเนี่ย สวยของมูลิง ใช้กระป๋องแบบนี้ก็ได้นะป๋องนมคาร์เนชั่นอย่างนี้ก็ได้พอกินได้หมดแล้วเปิดฝานึ่งให้หมดแล้วเจาะรูข้างล่าง แล้วก็เอามาลองใบตองเข้าอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยพับเนี่ย เขาเรียกว่าลองก้อน ใบตองต้องอย่าให้แข็งนะใบตอง ถ้ามันแข็งแข็งก็ต้องรีดให้นิ่มก่อนหรือตากแดดให้นิ่มก่อน ลองไปอย่างนี้หนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น เราให้หลายๆชั้นหน่อย สี่ชั้น กันรั่วกันรั่ว ห้าชั้น ห้าชั้น เวลาลองก้นต้องใช้นิ้วสองนิ้วมันมีนี่ กดมันเข้าไปหน้าตามมุมอ่ะ ที่เขาใช้กันเขาอยากให้ก้นเล็กๆกระป๋องเอามาเล็กๆอ่ะ เห็นไหม ตัดลองก้นชิ้นหนึ่ง นี่น้ำมันนะ ไปตามไป ไม่รั่วแสดงว่าไม่รั่ว ตามมา ตามไปที่ครัวร้อน น้ำกำลังผุดๆอย่างนี้นะยกขึ้นตั้งนะ ยกขนมเข่งขึ้นมาวาง แล้วก็ไอ้นี่สำคัญนะคะเนี่ยคนให้ดูซะก่อน เนี่ย ฝาลังซึ้งเนี่ยเมื่อกี้เราปิดอยู่มัน มีไอ้น้ำอยู่นะไอ้น้ำนี่ต้องเช็ดแห้ง ถ้าไม่เช็ดแห้งลงไปใส่หน้าขนมหน้าขนมมอเป้งหมดหน้าขนมไม่สวยหมด
ก่อนที่จะนึ่งปิดฝานะ อย่าลืม
นึ่งไว้30 นาทีถ้าเปิดต้องเปิดให้พ้น
ถ้ามีน้ำอยู่มันจะไปหยดลงบนหน้าขนม
ไอ้มีไอ้น้ำไม่ได้หยดมาหน้าขนมแล้วขนมหน้าหมอบหน้ามันไม่สวยขรุขระมัน นะครอบไว้30 นาทีเดี๋ยวพบกัน ที่เตา จับเวลาด้วย ตึ้งหนึ่ง สุกแล้วตึ้งมึม สุกแล้วจ้าปิดแก๊ส โอ้ช่วยนะช่วยเรียงเลย งามนะ
กะปิน้ำพริกอย่างดีทำน้ำพริกได้แกงได้ผัดได้หอมอร่อยทุกรูปแบบพริกแกงก็มีเครื่องแกงส้มเครื่องแกงกะทิแกงเขียวหวานแกงผัดเผ็ดแกงคั่วกลิ้งแกงมัสมั่นแกงไตปลาแกงปูเครื่องแกงข้าวหมกไก่ ปลาชิงช้างทอดกรอบกุ้งแห้งเกรดเออย่างดี ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำของจันแสง ซอสสามรสเต้าซี่เส้นหมี่ฮกเกี้ยนหมี่หุ้นหมี่ซัวน้ำชุบคั่วไตปลาแห้ง เคยเจี้ยนอร่อยพร้อมคลุกข้าวกินได้เลย น้ำไตปลาปรุงสำเร็จ เหยาะขนมจีนหรือเหยาะลงบนข้าวหรือเติมน้ำเติมผัก ใส่ปลาย่างก็พร้อมอร่อยได้เลย ขนมเข่งจบแล้วค่ะ
ขนมเข่งจบแล้วค่ะ สวยมากเดี๋ยวให้เย็นนะเย็นแล้วก็ตัด
ก็ให้มาชิมกันนะ
ให้มาชิม